สวัสดีครับ วันนี้ นะฮะยามช่วง บ่ายๆนะครับ วันนี้เพิ่งตื่น ก็วันนี้จะมาแนะนำ ตัวทำกาแฟหรือเขาเรียกอย่างว่า mokapod นะครับตัวนี้เป็นแบบชุดประหยัดแล้วก็จะเป็นในเรื่องของเวลาที่เพื่อนๆหรือพี่ๆท่านใด ต้องการไปแคมปิ้งนะครับหรือออกนอกสถานที่ที่ไม่ใช่บ้านเราแล้วต้องการดื่มกาแฟ ที่สามารถชงกินเองได้ง่ายๆอยู่ที่บ้านนะครับหรือว่าที่ต่างสถานที่ก็ตามนะครับตรงนี้จะช่วยกับคุณได้อย่างดีเลยนะครับช่วยในเรื่องของอ่าคุณได้กินได้ดื่มกาแฟที่รสชาติที่คุณภาพแล้วก็ค่อนข้างโอเคไม่ต้องไปซื้อ อ่าในราคาที่สูงนะครับวันนี้ก็จะมีตัวผลิตภัณฑ์ก็จะเป็นเมล็ดกาแฟ blend นะครับเป็นเมล็ดกาแฟ ชั้นดีเลยล่ะคัดเกรดมาอย่างดีเลยนะครับเป็น โรบัสต้าและก็อาราบิก้านะครับผสมกัน นะฮะในหนึ่งถุงเนี่ยนะฮะจะมี มีตัวกาแฟสองตัวซึ่งให้รสชาติค่อนข้างดีนะครับทั้งนุ่ม เข้มนะครับแล้วก็ละมุนนะครับวันนี้เดี๋ยวเราลองมาดูเลยแล้วกันนะครับว่าขั้นตอนมีอะไรบ้างนะครับเบื้องต้นเราใส่กาแฟเข้าไปที่ในตัวบดตัวนี้ก่อนนะครับ ก็หาซื้อได้ตาม ช็อปออนไลน์ทั่วไปนะครับหรือที่ผมเองก็มีขายนะครับก็ตัวนี้จะทำการใส่แล้วก็หมุนบดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้จะคุณภาพค่อนข้างดีครับใช้เวลาบดไม่นานนะครับก็เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็น อุปกรณ์ที่ต้องใช้ต่อไปก็จะเป็นตัวเตาแก๊สสนามหรือว่าจะเป็น เตาไฟฟ้าก็ได้นะครับสำหรับใช้กับหม้อต้มนะครับแล้วก็จะมีน้ำ นะฮะ แล้วก็ ใครชอบทานหวานก็อาจจะใส่น้ำตาลน้ำผึ้งหรือว่านมข้นก็ได้แต่สำหรับผมชอบเป็นน้ำผึ้งนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะลองมาชงให้ให้ทานนะครับเดี๋ยวลองเข้ามาดูใกล้ๆกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ เบื้องต้นนะฮะก็เราจะต้องทำการเติมน้ำเข้าไปในหม้อตัวนี้ก่อนนะครับ นะฮะเติมเข้าไปแล้วมันจะอยู่ ไม่ต้องให้ ให้อยู่ที่ประมาณ ปลายของจุกเนี่ยนะฮะเห็นไหมครับข้างในนี้นะฮะ อย่าให้เกินให้เกินรูระบายออกนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว กรองที่ต้องใส่ตัวกาแฟเข้าไปนะครับก็ใส่เข้าไปได้เลย สำหรับกาแฟนี่ผมบดมาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพิ่งบดเสร็จเมื่อกี้เลยก็เราจะทำการ เนี่ยนะฮะ ทำการเอาใส่ หอมมากเลย นี่นะฮะ ก็เกลี่ยเข้าไปนะอัดให้มันเต็มนะครับใครชอบเข้มๆก็อัดแน่นหน่อยได้นะครับไม่มีปัญหา หรือว่าแค่เทพอเต็มตัว ถ้วยตัวนี้แล้วเนี่ย เราก็ปาดทิ้ง ก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมชอบแบบเข้มๆก็จะอัดให้มัน ไม่ได้แน่นมากแต่ว่าพอดีครับจะเป็นพอดี ไม่เปลืองนะฮะตัวนี้ ถุงหนึ่งนี่ถ้าดื่มคนเดียวชงทานคนเดียวก็จะอยู่ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ครึ่งกิโลนี่ราคาสามร้อยห้าสิบบาทถือว่าไม่แพง นะฮะแล้วก็ได้กาแฟชั้นดีที่คัดเกรดมาอย่างดีเลย สั่งคั่วพิเศษมานะครับนี่ตอนนี้ ได้มาแล้วนะครับ ส่วนบางท่านอาจจะ อาจจะชอบแบบใช้ฟิลเตอร์หรือว่าไม่ใช้ก็ได้นะครับ นี่นะฮะฟิลเตอร์นะฮะก็จะเป็นแบบซอง ขาวๆแล้วแต่สีน้ำตาลมีสีดำ จะเป็นเหมือนกระดาษทิชชู่นะฮะจะไว้สำหรับ กรอง พวกกากพวกอะไรพวกนี้นะครับไว้ ข้างในกับตัวหม้อแบบเนี้ยได้แต่สำหรับผม ตัวสามคัพนี่ผมไม่ใช้ผมว่ารสชาติมันโอเคแล้วแล้วก็ กลั่นออกมาพอดีนะเดี๋ยวไปลอง ดูกันนะครับ เบื้องต้นนะฮะพอเราอัดกาแฟเข้าไปเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการปิด ปิดหม้อ ปิดให้สนิทนะครับเพื่อกันอากาศออกแล้วก็เบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการจุดเตาแก๊ส แก๊สนี่ก็ไม่ได้จุดนานแล้วเนี่ยไม่รู้ยังจุดติดอยู่หรือเปล่า อ่าติดนะครับ ติดนะฮะ ไฟแรงนะครับ ติดนะครับแล้วก็ไฟแรงนะครับ นะฮะอันนี้สำหรับ แคมปิ้งด้านนอกนะฮะ เป็นเตาแก๊สสนาม ก็ใช้ได้นะฮะตัวนี้ก็จะมีตัวบังลมให้เรียบร้อย นะครับ อืมโอเคแล้วก็รอ สักครู่ กาแฟนี้เป็นกาแฟสั่งคั่วพิเศษนะครับก็จะมีเนี่ยมาดูใกล้ๆนะฮะ จะ ของจริงหอมมากเลยนะฮะ ก็จะเป็นกาแฟแบบที่เบลนด์มาแล้วนะครับ มีทั้งโรบัสต้าแล้วก็ อาราบิก้าผสมกัน จากดอย สองดอยนะครับ ดอยทางเชียงรายนะครับ ซึ่งให้รสชาติที่ค่อนข้างดี แล้วก็กาแฟเราเนี่ย ทำการเก็บอย่างดีมีถุงซีล อย่างดีนะครับ จะเป็นแบบแบบนี้เดี๋ยวผมเอาให้ดู ถุงกาแฟจะได้เป็นถุงใหญ่อย่างนี้ไปเลยนะฮะกินรับประทานแบบจุใจเต็มถุงนะฮะ ครึ่งกิโล นะครับ ราคาสามร้อยห้าสิบบาท นะฮะอยากให้ลองชิมดู แล้วก็จะมี ตัวนี้เป็นตัว เตาไฟฟ้าที่เหมาะสำหรับสะดวกสบายไม่ต้องไปจุดแก๊สแบบนี้ ถ้าอยู่กับบ้านก็จะใช้เป็นตัวนี้ก็ได้ อันนี้เป็นเก่าหน่อยเพราะผมใช้ประจำ นะฮะ ใช้ดีครับ ตัวนี้ก็จะนำมาตั้ง ได้ทั้งตัวแบบหก pot แล้วก็สาม pot เอ้ยหก cup กับสาม cup ได้เลยนะครับ ตัวกา เตาตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า จะออกมายังไง น่าจะไม่เกิน สามถึงห้า นาทีฮะเราจะได้กาแฟดื่ม รสชาติดี ไม่กดพอได้ปะ นี่นะครับอ้าว ส่วนตัวนี้เราบดเนี่ยใช้นิดเดียวเองนะบดในหนึ่งถ้วยเนี่ยตัวนี้เพราะตัวนี้มันยาวมากแล้วบดใช้เวลาบดค่อนข้าง รวดเร็วแป๊บเดียวเองนะฮะไม่ถึง สามนาทีนะฮะตัวนี้ถ้าเหลือเราก็เอามาเก็บไว้ในนี้เพื่อ ทำการชงในครั้งต่อไปได้แล้วก็ แต่ต้องปิดฝาให้สนิทนะครับไม่ให้อากาศเข้า นะครับ ไม่งั้นรสชาติกาแฟก็จะหายไป นะครับ อุ้ย เดี๋ยวรอชม รอชมกันเลย ว่าเขาใกล้จะออกมาแล้วหรือยัง นี่นะฮะ กาแฟที่เราบดแล้วก็คั่วออกมานะครับ จะมีการ ดันออกมาแบบนี้นะครับ นะฮะเห็นครีมม่าไหมครับ มีเล็กน้อยแต่มีนะครับ <laughs> พอนั้นปุ๊บเราก็ต้องปิดฝานะครับ แล้วก็รอสักครู่นะฮะให้กาแฟเขาดันตัวมาได้เต็มที่ก่อนนะครับ แล้วก็ทำการปิดเตา นะฮะ นี่นะครับดูควัน โอ้โห นะ พอนั่นแล้วเราสามารถ เทใส่ตัวนี้ได้เลยนี่นะฮะผมก็จะดื่มเป็น ใส่เป็นน้ำผึ้งนะครับเป็นผสมกับน้ำผึ้งนะครับ นะฮะ เพราะมัน ตอนนี้กาแฟตัวนี้จะค่อนข้างเข้มแล้วก็นุ่มนะครับ แต่สำหรับผมมันถ้าเกิดแบบว่ากาแฟเข้มๆอ่ะจะต้อง มีหวานเข้าไปนิดนึง แต่น้ำผึ้งกินแล้วไม่เป็นไรไม่อ้วน นี่นะฮะ เทให้หมดเลยจะได้สามคัพนี่จะได้หนึ่งแก้วนะครับแต่ถ้าหกคัพเนี่ยจะได้ประมาณสองแก้วที่เราทานปกติ สามคัพนี่ก็คือจะได้เป็น เป็นแก้วช็อต แก้วช็อตเอสเปรสโซ่ช็อตสามสามแก้ว นะฮะ อืมหอมมากเลย ชิมก่อน อืมรสชาติดี ใช้ได้นะฮะครับก็ ยังไงท่านใดสนใจสั่งซื้อนะฮะก็จะมีหนึ่งชุดนะครับเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ก็จะมีตัว mokapod ตัว pot ไว้สำหรับต้มเนี้ยนะฮะแล้วก็จะมี แก๊สเออไม่ใช่ เป็น เตา ไฟฟ้านะครับหนึ่งตัว แล้วก็ จะมีตัวบด นะครับตัวบดนี้นะฮะชุดบดนี้ อ้อ นี่นะฮะ กาแฟ เตา เท่านี้คุณก็สามารถแคมปิ้งได้แล้วดื่มกาแฟตอนเช้าๆได้สบาย นะครับ หรือเป็นช่วงยามไหนก็ได้ขับรถไปอยู่ๆง่วงนอนจอดบดกาแฟ แล้วก็ต้มดื่ม ทานได้เลยนะครับ โอเค วันนี้ มาแนะนำแค่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย